ตรวจที่แก้มใช่ไหมอันไหน โอ้ปวดฟันไหมคะ
อ่า
อ่าขอตรวจฟันนิดนึงนะคะ โอ้
เออ
ฟันสวยมากค่ะ <laughs> คุณหมอบอกว่าน้องนายแปรงฟันทุกวันเลยฟันสวย
เอา
อ่าขอฉีดแก้มนิดนึงค่ะ จูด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 อ่า
爸爸
คุณหมอชัญญาคะ
I 开这个开的我就就要我我我就
คุณหมอชัญญาคะ ให้ป๊าป๊าตรวจตรงไหนคะ โอ้ตรวจพุงเหรอคะ อืม อาตาคุณหมอชัญญาบ้าง คุณหมอชัญญาบ้าง อ่าป๊าป๊าปวดแขนจังตรวจหน่อยสิคะ
爸爸ใช้
ให้ให้คุณหมอเหรอ
ใช้ให้คุณ
คุณหมอพี่บูมเหรอ
คุณหมอพี่บูม
อืม โอเคค่ะ